มาดูวิธีประกอบน้ำพุตั้งพื้นรุ่นนี้กันค่ะ อุปกรณ์ที่ได้รับนะคะ จะมีตัวน้ำพุ มีปั๊มน้ำ มีหัวอะแดปเตอร์สำหรับเสียบไฟนะคะ แล้วก็จะมีหัวน้ำพุสองหัวนะคะ ทุกคนนี่เลย หัวที่แรกนะคะ หัวที่หนึ่งนะคะ หัวนี้เนี่ยจะมีสายยางกับสายไฟนะคะ เราจะใส่บนสุดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน สายยางกับสายไฟนะคะ เอาใส่เข้าไปในรูเลยค่ะทุกคน พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ ใส่เข้าไปลงไปแบบนี้แล้วเนี่ย เขาจะมีร่องมีล็อกนะคะ มีแบบสั้นกับแบบยาวนะคะ ล็อกของเขานะ ให้ทุกคนวางแบบล็อกสั้นก็คือวางตรงกับล็อกสั้นนะคะ นี่เลยดูตามนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หมุน แล้วก็มันจะมันจะทำให้แน่นค่ะทุกคน พอหมุนไปแล้วมันก็จะแน่นนะคะ ส่วนอันเล็กนะคะ อันเล็กอันนี้นะคะ เขาก็จะมีจุดสังเกตอยู่เหมือนกัน ก่อนอื่นเลยคือเอา ไฟนะคะ สายไฟเนี่ยใส่เข้าไปก่อนเลย พอใส่ไฟไปแล้วนะคะ จุดสังเกตก็คือจะมีร่องแล้วก็มีช่องนะทุกคน นี่สังเกตตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องหมุนเพียงแค่กดกดกดลงไปแบบนี้นะคะ กดลงไปให้แน่นเลยนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาพวกปั๊มน้ำนะคะ ไปเสียบต่อกับสายยางกันนี่เลย หันด้านหลังของตัวน้ำพุนะคะ แล้วก็หยิบเอาอุปกรณ์ที่อยู่ด้านในตัวน้ำพุเนี่ยเอาออกมาให้หมดเลย ที่ด้านหลังของตัวน้ำพุจะมีฝาปิดด้วยนะคะ ทุกคนก็ลองหมุนดูนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาดูว่าแกะหมุนแล้วมันเปิดยังไงนะคะ แล้วก็ไปหยิบอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟ หรือว่าสายยางนะคะ ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นี้เนี่ย เอาออกมาให้หมดเลยนะคะ นี่เลยเราก็จะล้วงมือเข้าไป มันก็จะมีสายไฟ นี่สายไฟจะต้องมาเสียบต่อกับหัวต่อไฟตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สายไฟจะมีสองสายนะคะ ที่เราจะต้องมาเสียบต่อเพิ่มก็คือดูตามนี้ได้เลยนะ พอเสียบต่อเสร็จแล้วปึ้งหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อย่าลืมหมุนตัวล็อกล็อกให้แน่นด้วยค่ะ ปั๊มน้ำอ่ายังยังยังไม่ถึงปั๊มน้ำ ถึงอะไร อ๋อ สายไฟเสียบต่อกับสายไฟ เอาปั๊มน้ำก่อน ปั๊มน้ำเสียบต่อกับสายยางค่ะ พอเสียบปึ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนสายไฟเมื่อกี้นี้นะคะ เราจะต้องมาเสียบต่อกับสายไฟที่ติดอยู่กับปั๊มน้ำนะคะ เสียบต่อกับสายไฟสั้นนะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนสายไฟยาวนะคะ เราจะต้องมาเสียบต่อกับหัวอะแดปเตอร์ไฟค่ะเสียบเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมหมุนล็อกให้แน่นด้วยนะคะ นี่เลยนี่เลย พอเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำหรือว่าหัวต่อไฟเนี่ย ยัดกลับใส่เข้าไปในตัวน้ำพุเลยนะคะ ยัดเข้าไปได้เลยนะ เพราะว่าเราหมุนล็อกหัวต่อแน่นแล้วนะคะ น้ำไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว เอาใส่เข้าไปในตัวน้ำพุได้เลยค่ะทุกคน สุดท้ายแล้วจะมีแค่สายไฟเส้นนี้เส้นเดียวที่ออกมาจากทางด้านหลังของตัวน้ำพุนะ ขั้นตอนการเติมน้ำหรือว่าใส่น้ำจะเติมจากด้านหน้าของตัวน้ำพุ หรือเติมจากด้านหลังของตัวน้ำพุก็ได้นะคะ แต่ว่าพอจะดูว่าน้ำเนี่ยใช้ได้หรือยังปั๊มน้ำท่วมน้ำน้ำท่วมปั๊มแล้วหรือยังมาดูจากด้านหลังนะคะพอเราดูจากด้านหลังแล้วน้ำท่วมปั๊มแล้วเราก็สามารถเสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลย แต่ถ้ายังไม่ท่วมแบบนี้ทุกคนเติมให้ท่วมก่อนนะคะ แล้วก็มาปิดฝาด้านหลังของตัวน้ำพุค่ะ เอาสายไฟใส่เข้าไปในร่องนะคะ แล้วก็หมุนมันจะมีล็อกอยู่ทุกคนก็คือหมุนตามล็อกได้เลย พอหมุนเสร็จเรียบร้อยก็จะปิดได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปเสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยนะคะ พอเสียบปลั๊กไฟแล้วต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้หรือว่าตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่ หัวน้ำพุอ่ะค่อนข้างแบบมีความใหญ่นะคะ กว่าจะดูดน้ำขึ้นมา ดูดน้ำขึ้นมาเต็มแล้วมันถึงจะไหลตกเป็นชั้นๆชั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้เวลามันดูดน้ำขึ้นมาก่อนนะทุกคนยังไม่ต้องตกใจ ถ้าแบบเสียบไปแล้วแต่ว่าอุ๊ยทำไมน้ำไม่ไหลสักที เขากำลังดูดน้ำขึ้นมาอยู่ค่ะทุกคนนี่ พอน้ำเต็มแล้วนะคะ ก็จะไหลเป็นช่องๆช่องๆแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยวิธีการประกอบของรุ่นนี้มีเท่านี้นะ